สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ Channel Free to Play Channel ที่จะช่วยทำให้การเล่นเกมของทุกคนสนุกขึ้นได้โดยที่ไม่จำเป็นต้องเติมเงินนะครับ วันนี้เราก็มาอยู่กันในเกม OMG2 Super 3ก๊กกันอีกแล้วนะครับสำหรับคลิปวิดีโอนี้ก็เข้าสู่ part ที่ 40 แล้วนะครับผมเนื้อหาในคลิปวิดีโอนี้นะครับผมก็จะมาแนะนำเทคนิคเพิ่มเติมนะครับวิธีการเล่นในวันที่ 2 แล้วก็วันที่ 3 นะครับสำหรับเซิร์ฟเวอร์ใหม่เนาะว่าเราควรจะมีวิธีการเล่นแล้วก็มีเทคนิคในการเล่นยังไงบ้างนะครับโอเคเพื่อให้เป็นการเสียเวลาเดี๋ยวเราเข้าไปรับชมรายละเอียดได้ในคลิปกันเลย เอาละครับตอนนี้เราก็เข้ามาอยู่กันในเกม OMG2 Super 3ก๊กกันแล้วนะครับ อย่างแรกเลยนะครับก็ต้องขออภัยทุกๆท่านด้วยนะครับที่รอรับชมคลิปแนะนำเกี่ยวกับผู้เล่นในเซิร์ฟเวอร์ใหม่ด้วยนะครับผม เนื่องจากว่านะครับเมื่อวานผมมีภารกิจสำคัญเนาะก็เลยทำให้ไม่มีเวลาทำคลิปเลยนะครับวันนี้ผมก็เลยจะมารวบยอดนะครับผมเอาข้อมูลของเมื่อวานแล้วก็วันนี้มารวมกันอยู่ในคลิปนี้คลิปเดียวเลยนะครับโอเคเดี๋ยวเราเข้ามาสู่รายละเอียดเนื้อหาในคลิปวิดีโอนี้กันเลยนะครับ อย่างแรกเลยนะครับผมเรามาดูรายละเอียดเกี่ยวกับตัวละครของผมในเซิร์ฟเวอร์ 41 กันนะครับว่ามีอะไรนะครับผมที่เปลี่ยนแปลงไปจาก EP ที่แล้วบ้างเนาะซึ่งใน EP ที่แล้วนะครับผมก็ได้แนะนำเทคนิคนะครับเบื้องต้นให้ทุกคนดูกันแล้วนะครับว่าวันแรกที่เราเล่นเนี่ยเราควรจะต้องทำอะไรบ้างซึ่งในวันแรกที่ผมเล่นนะครับผมก็สามารถอัปเกรดค่าพลังต่อสู้ไปได้ประมาณ 290,000 นั่นเองนะครับผม ก็เดี๋ยวผมจะตัดคลิปเข้าสู่ของวันที่ 2 ให้ดูคร่าวๆเนาะ พอเข้าสู่วันที่ 2 นะครับผมก็อัปเกรดค่าพลังต่อสู้เพิ่มขึ้นไปได้ประมาณ 410,000 นะครับผมหลายคนก็คงอยากจะรู้นะครับว่าผมทำอะไรเกี่ยวกับตัวละครของผมไปบ้างเนาะอย่างแรกเลยนะครับที่ผมแนะนำผู้เล่นทุกคนนะครับควรจะทำในวันที่ 2 ก็คือควรจะอัพเลเวลตัวละครหลักนะครับผมให้ได้อย่างน้อยเลเวล 35 เป็นอย่างต่ำนะครับเพราะว่าช่วงระหว่างเลเวล 31 ถึง 35 เนี่ยจะมีฟังก์ชันที่ปลดล็อกเพิ่มขึ้นมาหลายอย่างเลยนะครับทั้งระบบตีบอสโลกระบบหอคอย dungeon ระดับ elite แล้วก็ระบบสกัดยุทธภัณฑ์นะครับซึ่งการที่จะอัพเลเวลให้ถึง 35 ได้เนี่ยก็ไม่ยากจนเกินไปนะครับผมแนะนำว่าให้กินไก่นะครับให้ครบ 2 ช่วงเวลาเนาะก็คือตอนเวลาเที่ยงวันแล้วก็ 6 โมงเย็นนะครับแล้วก็ในร้านค้าทั่วไปเนี่ยก็แนะนำว่าให้ซื้อยาให้หมดทั้ง 2 ชนิดเลยนะครับทั้งยาพลังกายแล้วก็ยาเพิ่มความอึดเนาะสำหรับสายฟรีนะครับจะสามารถซื้อได้วันละ 10 เม็ดก็แนะนำว่าให้ซื้อให้หมดเลยนะครับผม หลังจากที่เข้าสู่วันที่2นะครับตัวละครของเราเนี่ยจะเริ่มเข้าที่เข้าทางมากขึ้นนะครับสำหรับผู้เล่นบางคนเนี่ยอาจจะไปได้ไกลตั้งแต่วันที่2เลยเนาะถ้าเกิดว่าผู้เล่นคนนั้นนะครับสุ่มขุนพลได้ตรงกับที่ต้องการจะเล่นนะครับแต่ว่าสำหรับผมนะครับต้องบอกเลยว่าดวงค่อนข้างซวยจริงๆนะครับ <laughs> ซวยตั้งแต่ ID หลักมาจนถึง ID รองก็ยังคงซวยอยู่นะครับผมเพราะว่าผมสุ่มขุนพลในโรงเหล้าไปเยอะมากนะครับแต่ว่าไม่มีขุนพลทางด้านฝั่งง่อก๊กออกมาให้ผมเลยสักตัวเนาะรีหาเศษขุนพลในร้านค้าก็เจอแค่โจโฉนะครับผมแล้วก็แฮหัวตุ้นซึ่งถ้าผมเล่นทางด้านฝั่งของวุยก๊กเนี่ยก็คงจะไปได้ไกลกว่านี้นะครับแต่ก็ไม่เป็นไรเนาะผมก็ได้ทำอย่างที่ได้แนะนำให้กับทุกคนไปนะครับก็คืออัพเลเวลตัวละครให้ได้เยอะที่สุดนะครับหลังจากนั้นเนาะผมก็ไปลงหอคอยตีบอสสกัดยุทธภัณฑ์นะครับจนได้พลังต่อสู้อยู่ที่ประมาณ 410,000 นั่นเองนะครับก็เท่ากับว่าในวันที่2เนี่ยผมก็จบเลเวลไปที่36นะครับพลังต่อสู้ก็อยู่ที่ประมาณ 410,000 นั่นเองเนาะ ต่อมานะครับเข้าสู่วันที่3นะครับของเซิร์ฟเวอร์ผมก็อัพเลเวลนะครับไปได้สูงสุดที่เลเวล41นะครับพลังต่อสู้ก็อยู่ที่ประมาณ 604,000 นะครับผม แต่ว่าผมก็ยังคงดวงซวยเหมือนเดิมนะครับเพราะว่าผมสุ่มขุนพลไปรวมๆแล้วเนี่ยประมาณ100กว่าครั้งนะครับก็มาดูที่กิจกรรมนะครับมันจะมีกิจกรรมรับสมัครคนเก่งอยู่เนาะผมก็ทำการสุ่มขุนพลในโรงเหล้าไปจำนวน104ครั้งแล้วนะครับผมก็ได้จากการเอาป้ายสีส้มไปสุ่มแล้วก็ใช้ทองในการสุ่มนะครับ100กว่าครั้งเนี่ยขุนพลทางด้านฝั่งง่อก๊กไม่ออกเลยนะครับเดี๋ยวผมจะให้ดูเนาะ ขุนพลที่ออกมาให้ผมเนี่ยส่วนมากก็จะเป็นทางด้านฝั่งวุยก๊กนะครับจ๊กก๊กแล้วก็ที่ออกมาเยอะๆเลยเนี่ยก็จะเป็นทางด้านฝั่งกองกำลังนะครับโดยเฉพาะเตียวก๊กกับอ้วนเสี้ยวนะครับออกมาให้ผมเยอะมากเลยนะครับก็ต้องบอกว่าค่อนข้างซวยจริงๆนะครับผม แต่ก็ไม่เป็นไรนะครับผมก็เลยไปทำการรีร้านค้านะครับซึ่งสำหรับสายฟรีเนี่ยสามารถรีได้วันละ40ครั้งนะครับผมก็ทำการรีร้านค้าไปเรื่อยๆนะครับหาเศษขุนพลลกซุนแล้วก็ขุนพลตัวอื่นทางด้านฝั่งง่อก๊กเนาะก็มีแบบทั้งใช้หินหยกม่วงแล้วก็ทั้งแบบใช้ทองนะครับผมก็ซื้อสลับกันมานะครับจนสามารถรวมลกซุนนะครับผมได้เป็น1ตัวนะครับก็เลยจัดเอามาลงทัพเป็นที่เรียบร้อยนะครับหลังจากที่ผมได้ลกซุนเข้ามาลงทัพแล้วนะครับผมก็ทำการนะครับลุย dungeon ผ่านด่านอะไรไปเรื่อยๆนะครับผมอัพเลเวลไปเรื่อยๆอัพของไปเรื่อยๆนะครับจนมีค่าพลังต่อสู้สูงอยู่ในระดับหนึ่งนะครับผม สำหรับเทคนิคในวันที่3นะครับที่ผมอยากจะแนะนำทุกคนเลยนะครับอย่างแรกเลยก็คืออัพเลเวลตัวละครหลักนะครับให้ได้อย่างน้อยเลเวล40นะครับเพราะว่าช่วงเลเวลตั้งแต่วันที่2ก็คือ35เนาะจนถึงเลเวล40เนี่ยมันจะมีฟังก์ชันที่ปลดล็อกเพิ่มอีกหลายอย่างเลยนะครับเช่นระบบศัตรูแก่งมาบุกนะครับผมระบบสมบัติขุนพลเทพหรือสมบัติประจำตัวขุนพลนั่นเองนะครับแล้วก็ระบบหีบสมบัติและที่สำคัญเลยก็จะปลดล็อกนะครับระบบโรงเหล้าระดับเลเวล40นั่นเองนะครับแต่ว่าวันนี้ผมโชคไม่ดีเนาะเพราะว่ามันเป็นทางด้านขุนพล ทางฝั่งวุยก๊กแล้วก็ทางฝั่งจ๊กก๊กนะครับ เท่ากับว่าผมก็ต้องเสียเวลาฟรีไป1วันนะครับ เพื่อที่จะรอสุ่มขุนพลกำเหลงในวันต่อไปนั่นเองนะครับผม นี่นะครับสำหรับวิธีการเพิ่มเลเวลตัวละครนะครับ ก็เหมือนเดิมเลยเหมือนกับเมื่อวานเลยเนาะก็คือกินไก่ให้ครบ2ช่วงเวลานะครับ ก็ช่วงเช้าช่วงเย็นนะครับผมแล้วก็ยาในร้านค้านะครับ อย่างที่ผมได้บอกไปเนาะซื้อให้ได้เยอะที่สุดเท่าที่จะซื้อได้เลยนะครับสำหรับสายฟรีเนี่ยก็สามารถซื้อได้อย่างละ10อันนะครับผมแนะนำว่าควรจะซื้อให้หมดนะครับ เพราะว่าเลเวลหลักๆเนี่ยก็ได้มาจากยาพวกนี้นั่นเองเนาะ หลังจากที่เราได้ยาได้แต้มพลังกายมาแล้วนะครับ แล้วก็ค่าความอึดเนี่ยก็แนะนำว่าให้ลง dungeon นะครับผมลงเก็บเลเวลหาของฟาร์มของไปเรื่อยๆนะครับ แต่มีหนึ่งอย่างที่ผมอยากจะแนะนำก็คือนะครับผมถ้าเป็นไปได้นะครับในวันที่3เนี่ย ผู้เล่นนะครับควรจะผ่านหอคอยนะครับผมให้ได้อย่างน้อยๆชั้นที่30นะครับผมซึ่งผมก็ผ่านได้ตอนประมาณเลเวล40นะครับช่วงนั้นพลังต่อสู้ก็อยู่ที่ประมาณ 550,000 นะครับผม ก็สามารถผ่านหอคอยชั้นที่30ได้เนาะ เหตุผลนะครับว่าทำไมถึงต้องผ่านหอคอยชั้นที่30เพราะว่า นี่นะครับเมื่อเราผ่านหอคอยชั้นที่30แล้วเนาะเราจะสามารถเริ่มหายุทธภัณฑ์ระดับสีม่วงได้แล้วนะครับเพราะว่าชิ้นส่วนยุทธภัณฑ์ระดับสีม่วงเนี่ยจะปลดล็อกให้แลกนะครับผมช่วงที่เราผ่านหอคอยชั้นที่30นั่นเองนะครับยิ่งถ้าผู้เล่นหายุทธภัณฑ์ระดับสีม่วงได้ไวมากนะครับผมก็จะยิ่งทำให้ลุยด่านได้มากขึ้นนั่นเองนะครับ ซึ่งตอนนี้นะครับผมก็สามารถ ลุย dungeon นะครับไปจนถึงบทที่26แล้วนะครับผมสำหรับ dungeon ทั่วไปเนาะสำหรับ dungeon ระดับ elite เนี่ยก็มาถึงระดับบทที่8ที่9แล้วนะครับยังไม่ได้ลุยต่อนะครับผม ก็แนะนำนะครับว่าสำหรับวันที่3เนี่ยควรจะ ผ่านหอคอยชั้น30ให้ได้นะครับมันอาจจะยากหน่อยเนาะแต่ว่าก็ไม่น่าจะยากจนเกินความสามารถของทุกคนนะครับ สังเกตที่ตัวละครหลักนะครับของผมตอนนี้ก็มีชื่อเป็นระดับสีม่วงแล้วนะครับผมซึ่งชื่อระดับสีม่วงเนี่ยเราจะได้มาจากการผ่าน dungeon ในบทที่24นะครับผมหลังจากที่เราผ่าน dungeon บทที่24มาแล้วเนี่ยเราจะได้ผลึกลิขิตมานะครับก็ให้ทำการอัพให้หมดเนาะตัวละครหลักของเราก็จะเปลี่ยนชื่อเป็นระดับสีม่วงนั่นเองนะครับ อันนี้ก็เป็นเทคนิคคร่าวๆนะครับผมในวันที่2แล้วก็วันที่3นะครับว่าเราควรจะทำอะไรกับตัวละครของเราบ้างเนาะถึงจะสามารถพัฒนาไปได้ไวที่สุดนะครับ แต่ที่ยิ่งไปกว่านั้นก็คือนี่นะครับผมได้ทำการเพิ่มเพื่อน ผู้เล่นท่านหนึ่งนะครับต้องบอกเลยว่าไม่ธรรมดาจริงๆนะครับผม มีทั้งดวงแล้วก็ฝีมือเลยนะครับนี่นะครับผู้เล่นที่มีชื่อว่าซุนหงอคงนะครับเป็น VIP 0เหมือนกันแต่สังเกตที่ค่าพลังต่อสู้นะครับผม 760,000 แล้วนะครับ ก็ติดอันดับ 1 ใน 50 ของเซิร์ฟเวอร์อยู่นะครับผม ถือว่าไม่ธรรมดากันเลยทีเดียวนะครับ เดี๋ยวผมให้ดูคร่าวๆเนาะก็ตัวละครหลักนะครับบวก 5 ซุนกวนบวก 5 นะครับผมลกซุนบวก 4 ซุนเกียนบวก 5 ซุนฮูหยินบวก 4 นะครับ แล้วก็ขุนพลเสี่ยวเกี้ยวบวก 4 นะครับผม ก็ดูแล้วเนี่ยคงจะค่อนข้างมีดวงในการสุ่มขุนพลมากนะครับ เพราะว่าผมสุ่มไปตั้งเป็นร้อยครั้งเนี่ยขุนพลทางด้านฝั่งง่อก๊กแทบจะไม่มีมาเลยนะครับผม ตอนนี้ขุนพลของผมนะครับก็มีตัวละครหลักนะครับบวก 5 ลกซุนบวก 4 โลซกบวก 4 เสี่ยวเกี้ยวบวก 4 ไต้เกี้ยวบวก 4 แล้วก็ซุนกวนเนี่ยยังอยู่แค่ระดับบวก 3 นะครับ ถ้าไม่มีอะไรผิดพลาดเนี่ยผมคาดว่าพรุ่งนี้น่าจะทำการบวก 4 ได้เนาะ เพราะว่าผมก็สะสมเศษจากการรีหาในร้านค้านะครับ แล้วก็ตอนนี้นะครับกำลังรอกองทัพอัพเป็นระดับ 3 อยู่เนาะ เราจะสามารถซื้อชิ้นส่วนขุนพลหัวหน้ากองทัพได้นะครับผม ก็คาดว่าพรุ่งนี้นะครับกิลก็น่าจะสามารถอัพเป็นเลเวล 3 ได้ไม่ยากจนเกินไปเนาะ แนะนำนะครับสำหรับผู้เล่นทุกท่านเลยนะครับ ช่วงที่เราเล่น 7 วันแรกเนี่ยให้หากองทัพอยู่ แล้วก็ควรจะบริจาควันละ 300 นะครับ เพราะว่าเมื่อเราบริจาค 300 แล้วเนี่ยเราจะได้แต้มบริจาคกิลนะครับมา 3,000 เพื่อเอามาซื้อยาเลื่อนขั้น หรือเอามาซื้อชิ้นส่วนก็ได้นะครับผม แนะนำว่า 7 วันแรกควรจะบริจาค 300 นะครับ แล้วหลังจากนั้นเนี่ยก็แล้วแต่ผู้เล่นเลยเนาะว่าจะ 300 หรือว่าจะบริจาคแค่ 30 นะครับ แต่ว่าก็ต้องขึ้นอยู่กับนโยบายของกิลนั้นๆด้วยนะครับผม แล้วก็อีกหนึ่งอย่างนะครับผมที่แนะนำเลยก็คือกิจกรรมล็อกอิน 7 วันเนี่ยในแต่ละวันเนี่ยมันก็มีภารกิจให้เราทำอยู่นะครับ ก็แนะนำว่าให้เราเข้ามาดูข้อมูลแล้วกันเนาะว่ามันมีภารกิจอะไรที่เราต้องทำบ้าง ก็แนะนำว่าให้ทำให้ได้มากที่สุดนะครับ เพราะว่าเราจะได้ของรางวัลมาทำการอัปเกรดตัวละครของเรานั่นเอง นี่นะครับสำหรับตอนนี้นะครับ ในสนามประลองนะครับ ตัวละครของผมก็ขยับไต่อันดับมาได้ที่ 130 นะครับผมก็คาดว่าพรุ่งนี้น่าจะไต่ไปได้ติด1ใน100อยู่นะครับ แต่ก็ไม่แน่ใจเหมือนกันนะครับว่าจะไต่ไปได้มากน้อยขนาดไหนนะครับผมก็จะพยายามไต่ให้ได้มากที่สุดนะครับ โอเคนะครับ อันนี้ก็เป็นเทคนิคในการเล่นคร่าวๆนะครับผมในวันที่ 2 แล้วก็วันที่ 3 นะครับว่าเราควรจะเล่นไปในทิศทางไหนและเราควรจะทำอะไรเกี่ยวกับตัวละครของเราบ้างนะครับผม ก็หวังว่าคลิปวิดีโอนี้นะครับน่าจะมีประโยชน์สำหรับผู้เล่นใหม่นะครับผมหรือผู้เล่นเก่าก็ตามเนาะที่เข้ามาเล่นในเซิร์ฟเวอร์ใหม่เนี่ยน่าจะพอมีเทคนิคในการเล่นได้ง่ายขึ้นนั่นเองนะครับโอเคเดี๋ยวเราพบกันใหม่ในคลิป EP ต่อไปครับผม ก็จบกันไปแล้วนะครับสำหรับคลิปเกม OMG2 Super 3ก๊กใน part ที่ 40 นะครับก็เป็นการแนะนำเทคนิคแล้วก็วิธีการเล่นในช่วงวันที่ 2 แล้วก็วันที่ 3 ของเซิร์ฟเวอร์ใหม่นะครับว่ามันมีแนวทางการเล่นยังไงบ้างเนาะเพื่อนๆสามารถคอมเมนต์พูดคุยหรืออยากให้ผมทำคลิปรีวิวเกี่ยวกับเรื่องอะไรก็สามารถคอมเมนต์ไว้ที่ด้านล่างคลิปได้เลยนะครับฝากกดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจในการพัฒนาคลิป EP ต่อๆไปสำหรับคลิป EP ต่อไปจะเป็นเรื่องเกี่ยวกับอะไรก็อย่าลืมติดตามชมกันนะครับสำหรับวันนี้ผมขอตัวลาไปก่อนสวัสดีครับ